ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ, ມື້ນີ້ກະມາພົບກັບຫຼ້ານ້ອຍສາວນາກາຍເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາກະກຳລັງທອດລູກຊີ້ນພີ່ນ້ອງ, ໝໍ້ກະຈະຂາວໆໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເນື່ອງຈາກວ່າ
ດັງຟືນເນາະ
ເຮົາດັງຟືນ. ເສດຖະກິດຄູ່ມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ຄັນເຮົາຊິໃຊ້ຖ່ານມັນກະບໍ່ກຸ້ມຄ່ານ້ຳມຸກນ້ຳມັນ, ບໍ່ໄດ້ທຶນບໍ່ໄດ້ຮອນແລະ ກຳໄລໜ້ອຍ. ເຮົາກະເລີຍໃຊ້ຟືນຊະເນາະ ເອົາແບບທຳມະຊາດ. ອັນນີ້ແມ່ນຮ້ານຫຼ້ານ້ອຍຢູ່ໂຮງຮຽນ ມສ ຫຼື ມພ ນາກາຍ. ເຮົາມາເປີດຮ້ານຂາຍເຄື່ອງຢູ່ໂຮງຮຽນ. ຕອນນີ້ນັກຮຽນເດັກໆເພິ່ນກະກຳລັງເຂົ້າໄປເສັງ, ເຮົາກະເລີຍກະກຽມເຄື່ອງຂາຍຖ້າ. ໄປເບິ່ງໜ້າຮ້ານເລີຍ ວ່າເຮົາຂາຍມີຫຍັງແດ່. ໜ້າຮ້ານເຮົາກໍຈະປະມານນີ້ເນາະ ເພາະວ່າເອົາເຄື່ອງເຂົ້າຫຼາຍບໍ່ໄດ້ເນາະ ຮ້ານຖືກງັດດຸ <laughs> ຂະໂມຍຫຼາຍ. ນີ້ ອັນນີ້ແມ່ນໝາກມ່ວງພີ່ນ້ອງ ມື
ຈອກຈັກພັນນີ້?
ລາຄາ 5,000 ກີບໂຕນີ້.
ຕີເປັນເງິນໄທຈັກບາດ?
ຈັກບາດວະ?
5 ບາດ.
5 ບາດບໍ່?
10 ບາດ.
4 ບາດ.
4 ບາດ.
ອັນນີ້ກໍຄືເຂົ້າຜັດ ລາຄາ 10,000 ກີບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, 10,000 ກີບກໍຄື 20 ບາດ 20 ບາດນັ້ນເອງ. ລູກຊີ້ນຮອດດອກ ອັນນີ້ກໍຈະລາຄາ 3,000 ກີບ ອັນນີ້ 2,000 ກີບເນາະ, ລາຄາກໍຊິຕົກຢູ່ປະມານ 2 ບາດ ຫຼື 3 ບາດຕໍ່ອັນ. ມາ ດຽວລູກຊີ້ນເຮົາຊິໄຜ່ໃໝ່. ນີ້ ຕອນນີ້ລູກຊີ້ນເຮົາກໍສຸກໄດ້ທີ່ແລ້ວ.
ໝໍ້ຂາງສູ້ຊີວິດແຮງ.
ໝໍ້ຂາງກໍສູ້ຊີວິດ
ງົບໜ້ອຍໃຊ້ໄປກ່ອນເນາະ, ມີເງິນຄ່ອຍຊື້ໃໝ່ແມ່ນບໍ່?
ເຕົາເຮົາກໍຈະເປັນແບບນີ້ເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ຣີວິວເຕົາໄປເລີຍ, ລີນເຕົາແຕກ <laughs> ກໍເລີຍໃຊ້ແບບນີ້ໄປກ່ອນ ເນື່ອງຈາກວ່າອັນນັກຮຽນເພິ່ນກໍເສັງ ມື້ນີ້ເພິ່ນເລີ່ມເສັງອັນກາງພາກເນາະ, ເພາະວ່າເບິດທິດນີ້ເພິ່ນກໍຈະໄດ້ພັກໂຮງຮຽນ, ເຮົາກໍເລີຍບໍ່ພາວຊື້ຫຍັງມາ, ມີຫຍັງກໍໃຊ້ໆໄປກ່ອນ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນເດີ່ນໂຮງຮຽນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຢູ່ນີ້ຈະມີແຕ່ໂຮງຮຽນ ມ.ປາຍ, ມ.ຕົ້ນເພິ່ນຈະແຍກເປັນຕ່າງຫາກ. ອັນນີ້ກໍຄືຮ້ານຂອງຫຼ້ານ້ອຍເອງ. ນີ້ ເອົາໜ້າຮ້ານໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນ.
ເຄື່ອງຍັງບໍ່ຫຼາຍເນາະ ຕອນນີ້ງົບ.
หล้าน้อยบ่กล้าซื้อเครื่องเข้าหลายพี่น้อง เพราะว่าซื้อเข้าหลายกะ นักเรียนบ่หลายปานใดเนาะ และอีกอย่างกะ เฮาก็เฮ็ดตามงบตามประมาณของเฮา เฮาจะบ่เอาเกินโต พี่น้อง กินข้าว หลังจากเฮากะกຽມເຄື່ອງຂາຍແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍຈະໄດ້ມານັ່ງກິນข้าว กินข้าวกับไข่ กินแบบง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ มีหยังก็กินไป เงินก็อยากหาอยู่ เงินก็อยากเฮ็ด เสื้อก็อยากขาย ก็มาอยู่เดินโรงเรียนนี่พี่น้อง ยามนี้มันก็จะบ่ลมปานใด แต่ว่ามาโรงเรียนนี้มันจะมีลม เพราะว่ามันห่างไกลจากตัวเมืองก็หลายเติบเนาะ แต่อยู่ในตัวเมืองแท้ๆ ก็บ่มีลมเลยพี่น้องเอ้ย แต่มีแต่เฉพาะอยู่ในเดิ่นโรงเรียนแหละ เพราะว่ามันกกไม้หลาย ต้นไม้ต้นหญ้าหลายเนาะพี่น้อง ก็ลมพัดเย็น บางมื้อก็จนหนาว ไปเลิกกินข้าวนำหล้าน้อย กินข้าวถ้า เพราะว่าช่วงนี้เด็กๆ เพิ่นเข้าห้องเนาะ ถ้าเด็กๆ ออกมา เฮาก็จะบ่มีเวลากิน เฮาก็เลยยามเวลากิน ฟ้าวเฮ็ดเครื่องขายให้มันแล้ว แล้วก็ฟ้าวมากินข้าว
กูบ่เคยมา กูมาแล้ว กูใส่น้ำมันแล้ว ไม่ไม่
น็อกเลย กูบอกให้ส่งเกียร์มา ส่งเกียร์มา
ซื้อหลายๆ เด้อ จักหน่อยเข้าห้องเสังแลสิบ่ได้ซื้อนำเอื้อยอีกฮะ
ใกล้นะมีไฟเลย
เลยอันนี้ฮะ
จักสิถืกบ่ถืก
เต่งอะไรบ้าง บักห่าหนูบ่บอก
แล้วน้ำไม้ก็เอามาเสือกอยู่เลย
<laughs> เจ้าคือบ่ไปข้างพุ้น เจ้าของฮ้านก็หนาวเนาะ
กูบอกอาจารย์ว่าไปเซ็น
ขอเงินได้บิ
ขอเงินได้
มาขอเงินได้ดิ
กินอะไรดีนะ กินอะไรดีนะ ฝากบอกผู้บ่าวไทยหน่อย ผู้บ่าวไทยเขาหล่อใจดีนะ
เหลือ 3 นาที
ตอนนี้ผู้สาวหนาวแฮง บ่ได้หนาวปานใดบ่ แต่กอดเอิกแม่นบ่
ใส่แบบป้องกันไว้อะนะ
ยังอีกชั่วโมงต่อไปบ่เสัง ตอนนี้ออกมาซื้อขนมนะ
มีข้าวเปียก
มี บ่ได้เฮ็ด
เป็นอะไรเซ็ง ตื่นเต้นบ่
โอ้ย อาจารย์จับได้
<laughs> อย่าให้อาจารย์จับได้แม่
น้ำจับเจ็ดบาท ใช่ เอาน้ำยังไป
เอาไพ่ เอ้ย บ่ ว้าวุ่นเลยทีนี้
เออ มึงโง่ ควายสัตว์ กูไก่ กูไก่
ตอนนี้สาวหล้าน้อยก็ขายน้ำเป๊ปซี่ อย่าลืมจ่ายเงินเอ้ยเด้อ เออ อัดแล้วอย่าลืมจ่ายเงิน อัดไว้เนาะ ผู้ใดลืมจ่ายเงินเอาวิดีโอไว้ให้เบิ่ง
โอ้ย นั่นเอ้ย ไม่อย่างเงิน
เอา อย่าลืมจ่ายเงินเนาะ
เงินไผอันนี้ ของเจ้าบ่ ไป เป๊ปซี่ได้แล้วเด้อ
ตอนนี้ก็เป็นวุ่นๆ เนาะพี่น้อง
ถ่ายไปเด้อ ถ่ายไปเด้อ บ่จื้อเลยนี่ เท่าไหร่ละ
5,000 ใจ แป๊บหนึ่งเด้อ 10,000 พอดี 12 บาท 12 ทอน 13 เออ ทอน 3
เนาะ
อ่ะ ขอบคุณ เป๊ปซี่จองห้าเฮ้ย เน้นอย่างเดียวเด้อ บ่ให้ลืมจ่ายเงินเด้อ กินเลยแล้วไล่น้ำเงินนำหลังสามอันสอง
จับน้องก็ย่างไปได้บ่ จ่ายเงิน
โอ้ แจ้งเลยแหละ ฮะ
จ่ายเงินก็ได้ แล้วสิเอาคลิปลงนำหลัง
สาม เอาก็เป็น 6,000 แล้ว เก้าอัน สามอันสอง เอา 3,000 ห้าอันก็ได้ เออ เออ เอาจับบ่ได้จักเทื่อเนาะ อันนั้น 5,000
สีแล้วก็อันนี้
5 10 16 เอาหยัง 4,000.
อันสาม
อันนี้เท่าไหร่อันนี้
สามอันสอง อันละ 1,000 ຄົບແລ້ວບໍ່ລະ? ເອີ ຂອບຄຸນ.
นี่ก็ได้ละ
ເນັ້ນເດີ້ ເນັ້ນເດີ້ ບໍ່ໃຫ້ລືມຈ່າຍເງິນເດີ້. ມີຄົນມັກລືມຈ່າຍເງິນນີ້. <laughs> ສູ້ໆນະຫຼ້ານ້ອຍ. ເອົາຂະໜົມໂຕໃດລະ?
ໂອ້ ຍັບໄປ ດຽວໜ້າ ດຽວໜ້າ ສີດຳ. ເອີ ນັ້ນແຫຼະ.
ເດີ້.
ລູກອະໄລນີ້?
5,000.
ເອົາໃຫ້ເຮົາໄດ້ຖົງໜຶ່ງ.
ພໍດີຈັກພັນເຈົ້າ? ອັນ 5,000 ອັນນັ້ນກໍ 5,000.
ເອົາດິ ເອົາມາອີກຖົງໜຶ່ງ. ເອົາມາອີກ ເອົາມາສອງເລີຍ ເອົາມາອີກສອງ ເອົາມາອີກສາມ ເອົາມາສາມ.
ອາລານີ້
ເອົາມາອີກ ເອົາມາອີກ
ອັນນີ້
ເອົາມາອີກ
ອັນນີ້ເດີ້.
ເອົາ
ພໍດີຈັກພັນ ຢ່າລືມຈ່າຍເງິນເດີ້.
ເອົາມາອີກ
ເອົາມາເລີຍ ມາເລີຍ ມາເລີຍ. ພໍດີ 10,000 ລະ.
ເອົາມາອີກຖົງໜຶ່ງ.
ເອົາ ຄ້ຽວເອົາໄດ້ ຊິໝົດແລ້ວໄດ້ຂະໜົມອັນນີ້ໄດ້.
ເອົານີ້ກ່ອນ.
ເອີ ລະເອົາແມ່ເງິນນະ.
ເອົາມາອີກອັນໜຶ່ງ.
ອັນ 5,000 ອັນນີ້ກະອັນ 2,000 ອັນນີ້ອັນ 2,000.
ທອນ 5,000.
ອັນນີ້ສາມ ອັນລະ 1,000 ອັນນີ້.
ເປັນ 15,000.
ເອົາອີກ 1,000 ລະ. ເອີ ໃຈ ອັນ 5,000.
ອັນນີ້ 5,000 10,000.
ເອີ.
เด้อละ เด้อ ฮักเด้อ ຖົງ 4,000 ຫຼ້າເອົາເງິນແມ. โอ้ย เสียใจแล้ว เออ ดีมาก โอเค
จ่ายเงิน
ຢ່າລືມຈ່າຍເງິນເດີ້ ໃຜຈ່າຍເງິນລະຊິຟ້ອງອາຈານ.
ມື້ອື່ນເອື້ອຍຈະເອົາມາຫຼາຍໆ.
ພໍດີແລ້ວວັນລະ 20,000. ເອີ
ເອົາ
ແມ່ນຫຍັງ?
ເທົ່າໃດ?
5,000.
ສອງອັນ ຊື້ສອງ ແລ້ວກໍນ້ຳ ພໍດີມັນເທົ່າໃດ?
ພໍດີ 25 ລະ.
ອັນນີ້
25. ເອີ
ຮອດດອກສອງ ຊີ້ນສອງ ນ້ຳໜຶ່ງ
10 15 ຊຸດ 78.
ໂອ້ຍ ຈະໃຫ້ເປັນອັນນີ້ຄູ່ມື້ເດ້ ເຂົ້າຜັດ 10. ມີຫຍັງແດ່?
ເອົາອີກ 2,000 ຮອດ 20. ເອີ ເອີ.
ນ້ຳຈອກເຈັດ.
ເປັນແນວນີ້ເດີ ຄູ່ມື້ເດີ ປີໜ້າກໍເປັນແບບນີ້ເດີ. ເທົ່າໃດລະ?
ແມ່ນລະ.
ເຈົ້າເປັນເທົ່າໃດ? ເອົາຫຍັງແນ່? ອັນນີ້ເດີ.
ໃຫ້ເປັນແບບນີ້ລະນ້ອຍເປັນລົມເລີຍ.
67 7 ຄົນ.
ຄັນເປັນແນວນີ້ມື້ອື່ນນ້ອຍຊິເອົາມາຫຼາຍໆ ຂະໜົມຫາ.
13. ໂອ້ ມື້ອື່ນເອົາຮອດດອກມາຫຼາຍ.
ເອີ ຂ້ອຍວ່າແລ້ວ ຂ້ອຍວ່າຈະເອົາມາຫຼາຍໆຢູ່.
ເຈົ້າກໍຢ່າຂາຍນະ ຂາຍເຄື່ອງນະເຈົ້າກະ. ເອົານ້ຳດຳຈອກເຈັດ.
ສອງອັນບໍ່? ອັນດຽວ.
ລະ ໂອເຄນະລະນະ ລູກຄ້າໃຫ້ແລ້ວນີ້. ແລ້ວນີ້
ເປັນຫຍັງ?
ໃຫ້ແລ້ວ.
ດຳຈອກເຈັດ.
ນ້ຳດຳຈອກເຈັດ. ໂອເຄ 10,000 ລະ ເຂົ້າຜັດ.
ຢ່າລືມຈ່າຍເງິນເດີ.
ຢ່າລືມຈ່າຍເງິນມື້ອື່ນ.
ພໍດີແລ້ວວ່າລະ 7 8 9 10 ໂອເຄ. ຄັນແຕ່ບໍ່ໄດ້ຮອດລ້ານ ແມ່ນລືມຈ່າຍເງິນ. ເປັນ 9,000.
ດຽວໜຶ່ງເດີ ຕັກເອົາເລີຍແມ່ນະ.
ຄືເບົາຮອດ 10 ເລີຍຈັ່ງທອນງ່າຍ.
ເອົາສະແກນໃຫ້ເດີ ສະແກນ.
ຄືບໍ່ເອົາຮອດ 10 ນີ້ຊິທອນໃຫ້ 10,000 ນີ້ ເອົາອີກແມ່ 1,000 ຫະ.
ເອີ ເປັນບ້າເລີຍ.
ຂອບໃຈ.
ເອົາມາພີ່ ເອົາມາທາງນີ້ກ່ອນ ໃຫ້ທາງພີ່ເອົາກ່ອນ. ເອົາເດີ ສູຢາກເອົາເດີ.
ລູກຊີ້ນຍັງກະເວົ້າເບິດເນາະ.
ລືມ ລືມ.
ມີຈັກພັນ?
17,000.
ເອີ ຄືກິນຫຼາຍເພິ່ນຮອດແຕ່ 17,000 ໜຶ່ງ. ຕົວະບໍ່ຈັກຜູ້ສາວນີ້.
7,000 ເດີ.
ໃຈລະ.
ລືມແທ້ລືມວ່າ ຄັນລູກຄ້າບໍ່ເຫັນແລ້ວມັນບໍ່ໄດ້ຂາຍ.
<laughs>
อันสอง เຮົາก็กຽມเมือเนาะพี่น้องเนาะ ເມືອບໍ່ໄດ້ ເປັນນັກເບື້ອງດຽວ ເຮົາຕ້ອງແບ່ງນ້ຳໜັກໃຫ້ມັນເທົ່າໆກັນ. ສຳລັບຄລິບທີ່ຫຼ້ານ້ອຍມາຂາຍເຄື່ອງຢູ່ໂຮງຮຽນເນາະ ຫຼ້ານ້ອຍກະຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ຮູ້ໃນການໃຊ້ຊີວິດຂອງຫຼ້ານ້ອຍ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈະຈົບພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ. ຂໍຂອບໃຈ ເມືອກ່ອນເດີ ບາຍບາຍ. ອ້າວ.
ລົດເປັນຫຍັງ?